ปลูกข้าวพันธุ์เบาให้รวงใหญ่เมล็ดเต่ง ได้น้ำหนักต้องบำรุงอย่างไร ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับข้าวพันธุ์เบากันก่อนครับ ลักษณะของข้าวพันธุ์เบาจะเป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสง มีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 90-100 วัน โดยข้าวพันธุ์เบาจะสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ทั้งในพื้นที่ชลประทาน และนอกพื้นที่ชลประทาน โดยเกษตรกรนิยมปลูกในฤดูนาปรัง ลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์เบาคือ 1. อายุการเก็บเกี่ยวสั้นกว่าข้าวพันธุ์หนักประมาณ 20-30 วัน ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ จึงช่วยลดความเสี่ยงจากปัจจัยสภาพแวดล้อม เช่น สภาพอากาศแปรปรวน โรค และแมลงระบาด 2. ข้าวพันธุ์เบาสามารถวางแผนปลูกได้ถึง 3 รอบต่อปี แต่ข้าวพันธุ์หนักจะปลูกได้ 1-2 รอบต่อปี ข้าวพันธุ์เบาจะมีหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น ข้าวกข41 ซึ่งเหมาะกับการปลูกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จุดเด่นของสายพันธุ์คือ ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ดี ต่อไป ข้าวกข43 ซึ่งปลูกได้ทุกพื้นที่ อายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง 90 วัน และข้าวกข61 นิยมปลูกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลาง บริเวณพื้นที่รับน้ำหรือพื้นที่ที่ระบบชลประทานไม่สมบูรณ์ โดยผลผลิตของข้าวพันธุ์เบาจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ 650-800 กิโลกรัมต่อไร่ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ แต่หากมีการดูแลและบำรุงที่ดีแล้ว จะได้ผลผลิตถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่สำหรับขั้นตอนการบำรุงจะขึ้นอยู่กับพื้นที่การปลูก ถ้าเป็นนาดินเหนียวจะมีขั้นตอนการบำรุงดังนี้ เมื่อข้าวอายุ 15-20 วัน ต้นข้าวจะเข้าสู่ระยะแตกกอ แนะนำการบำรุงด้วยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16-20-0 เพื่อบำรุงต้นข้าวให้สมบูรณ์ แตกกอดี ได้กอใหญ่ เมื่อข้าวอายุ 25-30 วัน จะเข้าสู่ระยะข้าวตั้งท้อง แนะนำบำรุงด้วยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16-20-0 เพื่อให้ต้นข้าวตั้งท้องสมบูรณ์ ช่วยสร้างรวงอ่อนให้แข็งแรง พร้อมแทงรวงต่อไป เมื่อข้าวอายุ 40-45 วัน จะเข้าสู่ระยะออกดอก รับรวง แนะนำให้ใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 15 15 15 เพื่อบำรุงให้ข้าวรวงใหญ่ เมล็ดเต่ง น้ำหนักดี ในการบำรุงข้าวที่ปลูกบนพื้นที่นาดินทราย จะมีขั้นตอนดังนี้ เมื่อข้าวอายุ 15-20 วัน ต้นข้าวจะเข้าสู่ระยะแตกกอ แนะนำการบำรุงด้วยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 4600 ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16 16 8 เพื่อให้ข้าวสมบูรณ์ แตกกอดี กอใหญ่ เมื่อต้นข้าวอายุ 25-30 วัน จะเข้าสู่ระยะข้าวตั้งท้อง แนะนำใช้ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16 16 8 เพื่อบำรุงให้ข้าวตั้งท้องสมบูรณ์ ช่วยสร้างรวงอ่อน ได้เมล็ดข้าวเต็มท้อง เมื่อข้าวอายุ 40-45 วัน จะเข้าสู่ระยะออกดอก รับรวง แนะนำใช้ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 15 15 15 เพื่อบำรุงให้ข้าวรวงใหญ่ เมล็ดเต่ง น้ำหนักดี เคล็ดลับการบำรุงข้าวพันธุ์เบา ให้แตกกอดี รวงใหญ่ ได้น้ำหนักต้องปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรรู้จริง ให้ผลผลิตดีชัวร์เด๊ะๆสมหวังเป๊ะๆ
ปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เด็ดๆสมหวังเป๊ะๆ